และแล้วก็ถึงนัดชี้ชะตาครับค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับอาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนปาร์คเดอะแปงที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส พร้อมไหมพวกเรานะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับความพร้อมต่างๆนานาสถิติที่น่าสนใจรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วมีเปอร์เซ็นต์พลิกสถานการณ์เข้ารอบบ้างไหมคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลครับจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก รอบเซมิไฟแนลนัดที่2นะครับก็จะเป็นการ บุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงครับหลังจากที่เกมนัดแรกเนี่ยโดนตบคาบ้านมา 1-0 นะครับก็มีทั้งข้อดีข้อไม่ดีนะแต่ว่าใดๆก็ตามครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับพอจะเป็นเรียกว่ากำลังจิตกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับในการบุกไปเยือนฝรั่งเศสคราวนี้นะเพราะฉะนั้นครับอยากชวนทุกคนครับมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยนะฮะลองทายผลทายสกอร์กันหน่อยนะว่าอาร์เซนอลจะ สามารถพลิกนรกนะครับแซงปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เข้ารอบได้หรือเปล่านะครับหรือจะกลายเป็นการโดนตบซ้ำสองนะครับหรือว่าจะยื้อสถานการณ์ไปถึงการต่อเวลาต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวมารวบรวมมาคุยกันในคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผม hint เอาไว้ก่อนนะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคาราบาวนะครับเชียร์บอลเชียร์บาวไปกับพวกเรานะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกับทางคาราบาวด้วยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นที่เจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะปารีสแซงต์แชร์แมงครับนะฮะก็เรียกว่าเก็บผู้เล่นนะฮะตัวจริงถึง10คนนะครับ ไม่ส่งลงสนามในเกมลีกนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พ่ายแพ้เหมือนกันแต่ต่างกันนิดเดียวอาร์เซนอลใส่เต็ม <laughs> แต่ปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บตัวหมด <laughs> กูงงมาก <laughs> นะครับอ่ะก็เป็นการเรียกว่าเก็บตัวผู้เล่นนะครับเพื่อจะมาชนอาร์เซนอลโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าตามข้อมูลสถิติตรงนี้ที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสถานการณ์ของตัวผู้เล่นเนี่ยมี2คนที่จะไม่พร้อมนั่นก็คือลีคังอินกับอุสมานเดมเบเล่นะครับแต่ว่าเดมเบเล่เนี่ยส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะพร้อมในเกมนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันส่วนอาร์เซนอลครับสถานการณ์ค่อนข้างดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับนักเตะบาดเจ็บเยอะอยู่แล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเจ็บเพิ่มมาอีก2คนนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงคนที่เจ็บชัวร์ๆไม่ได้ลงก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยว 50-50 มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ชัวร์ๆไม่ได้ลงเนี่ยนะครับกาเบรียลเชซุสคายฮาวแวกโทมิยาสึกาเบรียลมากาเยสจอร์จินโญ่ไม่ได้ลงแน่ๆ5คนนี้ส่วนคาราฟิโอลี่ผมว่า 50-50 จูเลียนทิมเบอร์ 50-50 และมีข่าวว่ามาร์ตินโอเดการ์ด 50-50 ด้วยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าโอเดกาดน่าจะสุดท้ายน่าจะได้ลงนะในมุมมองผมนะอ่ะมาดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันเลยดีกว่านะครับเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นจารุจิดอนนารุม่าครับกองหลัง 4 คนครับแบ็คขวาจะใช้ทางด้านของฮาคิมี่ครับซ้ายจะเป็นนูโนเมนเดสครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นมาควินยอสครับจับคู่กับวิลเลียมปาโชนะครับแล้วก็กองกลางครับตัวรับเนี่ยจะเป็นทางด้านของวิตินยานะครับฟาเบียนลุยส์นะครับเจ้าเนเบสนะครับจะร่วมทำเกมร่วมกันในตรงกลางนะส่วนแนวรุกเนี่ยอันนี้เลือกใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ คนที่ผมคิดว่าลงชัวร์ก็คือควิชาควาวัสเคเลียนะครับก็น่าจะลงแน่ๆนะครับแล้วยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยและดีทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยทำเอาอาร์เซนอลปั่นป่วนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของควารัสเคเลียครับที่ได้แอสซิสต์จ่ายให้เดมเบเล่ทำประตูชัยในเกมนัดนั้นนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยถ้าเป็นตัวเดิมก็คือดูเอนะครับที่เรียกว่าลงมาสร้างความปวดกระบาลให้กับแนวรับเรานะครับหรือจะเป็นบาโคล่าก็ได้ไอ้บาโคล่าเนี่ยแบลลี่บาโคล่าลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยเกือบทำประตูได้นะครับซึ่ง ถ้าให้ผมเต็งหวยนะผมคิดว่าเกมนี้จะสลับเอาทางด้านแบลลี่บาโคล่ามาเป็นตัวจริงนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับจะเป็นอุสมานเดมเบเล่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะลงสนามนะแต่ถ้าอุสมานเดมเบเล่ไม่พร้อมก็มีรามอสอีกคนนึง ขุมกำลังมันโหดหมดเลยนะครับที่พูดมาเนี่ยเป็นตัวจริงได้หมดเลยนะครับไม่มีคนไหนที่เรียกว่าคุณภาพต่างกันเลยนะครับนะสำหรับเจ้าบ้านอย่างเปแอสเชครับส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับน่าจะมาในระบบเก่งเหมือนเดิมก็คือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับกองหลัง 4 คนครับฝั่งซ้ายจะเป็นไมล์ลุยส์เคลลี่ขวาจะเป็นเบนจามินไวท์นะครับในกรณีที่ทางด้านของจูเลียนทิมเบอร์ไม่พร้อมนะคู่เซนเตอร์ฮาฟครับวันนี้ค่อนข้างลงตัวแล้วคือวิลเลียมซาลิบากับยากุบคีวิออนะครับกองกลางเนี่ยโทมัสปาเตจะกลับมาเป็นตัวจริงครับจะมาเป็นพี่ใหญ่ตรงกลางช่วยในเรื่องของเกมรับ box to box จะเป็นทางด้านของเดคเคนไรส์และมาร์ตินโอเดกาดกัปตันทีมจะเป็น playmaker ครับแนวรุกผมค่อนข้างชอบเลยนะครับถ้าได้ตามที่ผมคาดการณ์นะคือขวาเป็นบูกโยซาก้าซ้ายเป็นกราเบลมาติเนลลี่และ false nine ศูนย์หน้าจะเป็นทางด้านของมิเกลเมริโนครับซึ่งถ้าได้ตามนี้ผมว่าสู้สนุกผมว่าสู้มันนะครับผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับคือถึงแม้ขุมกำลังเราจะไม่มีจูเลียนทิมเบอร์แต่ได้เบนไว้กลับมาใน timing นี้เนี่ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับเบนไว้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับแค่บาดเจ็บไปก็เลยหลุดไปเป็นตัวสำรองแล้วตอนนี้ก็ฟิตพร้อมกลับมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆนานาเนี่ยมันก็อาจจะต้องทำให้ไว้เนี่ยกลายไปเป็นฮีโร่ของเราในเกมที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นห่วงเนี่ยผมเป็นห่วงแบ็กซ้ายนะผมเป็นห่วงเจ้าหนูไมล์ลุยส์เคลลี่นะเพราะคราวที่แล้วก็ปั่นป่วนใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หันไปดูมานั่งสำรองเนี่ยมันยังไม่มี คือถ้ามันมีไอ้ คาราฟิโอลี่เป็นตัว support เนี่ยมันก็จะยังโอเค ในกรณีที่แบบโหเอาไม่อยู่เลยว่ะเอาบาโคล่าไม่อยู่เอาดูเอไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีแบบตัวที่จะแบบพอจะฝากผีฝากไข้ได้หน่อยเลยหรือถ้าอยากจะเล่นแบบเติมเกมรุกมันๆอะไรแบบเนี้ยนะครับอาจจะมีตัวสอดแทรกได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่านี่แหละความยากของเราคือขุมกำลังสำรองนี่แหละที่ มันยากมันเหนื่อยหน่อยแต่เรายังมีราฮิมสเตอร์ลิงอย่าไปกลัว <laughs> นะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะครับคู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าสถานการณ์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันเป๊ะนะครับเหมือนยังไงนะครับก็คือแพ้ทั้งคู่มานะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับบุกไปเยือนนะแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์2-1แต่ว่าเกมวันนั้นเนี่ย เปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวจริงหมดเลยนะครับเรียกว่าสลับเปลี่ยนแบบแทบจะ 100% เลยนะครับมีแค่บางคนนะครับที่ได้ลงเจ้าเนเวสได้ลงนะครับนะที่เหลือก็เรียกว่าสลับนะมี บาโคล่าอีกคนหนึ่งที่ได้ลงและยิงได้ด้วยนะครับที่เหลือก็เรียกว่าเป็นตัวสำรองแทบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนอาร์เซนอลครับนะฮะแพ้เหมือนกันนะครับแพ้เหมือนกันไม่น่าเชื่อแพ้สกอร์ 2-1 เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ต่างก็คืออาร์เซนอลเนี่ยใช้ผู้เล่นตัวจริงเลยนะครับใช้เดคแคนไรซ์ใช้โอเดการ์ดใช้แบบตัวจริงลงบู๊เลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับผมเดานะมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยอยากจะให้เหล่าบรรดาตัวจริงเนี่ย ไปเรียกความมั่นใจในเกมลีกนะครับแบบเล่นแบบในบ้านด้วยอะไรเงี้ยเจอบอร์นมัธยิงชนะแม่ง 3-4-0 อะไรเงี้ยเอาเรียกความมั่นใจเรียกฟอร์มที่ดีกลับมานะครับแต่ที่ไหนได้ครับมันไม่เป็นอย่างที่หวัง <laughs> มันไม่เป็นตามคาดนะครับนะฮะไม่เหมือนที่คุยกันไว้ครับกลายเป็นโดนตบคาบ้านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เลยทำให้ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยไม่รู้เป็นอย่างไรแต่ว่ามิเกล อาร์เตต้าพูดด้วยความเกลี้ยกล่อมว่าเราจะเก็บความผิดหวังเราจะเก็บความพ่ายแพ้แล้วก็มาระบายมาอัดใส่ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงในค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกนี้นั่นเองนะครับ มาดูผลงานของทั้ง2ทีมเลยแล้วกันนะครับเจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับในขณะที่ทีมเยือนอาร์เซนอลครับก็ผลงานเหมือนกันเป๊ะเลยครับชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับในสถานการณ์5เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับแล้วก็ ในการเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับอาร์เซนอลเล่นรอบลีกเนี่ยที่เอมิเรตส์สเตเดียมชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็มาเล่นเกมที่แล้วเนี่ยแพ้ไป 1-0 นะครับก็เรียกว่าผัดแพ้ผัดชนะกันในซีซั่นนี้นะนี่คือคำรบที่ 3 ที่เจอกันนะครับนะก็ลองมาดูกันอีกทีแต่เป็นครั้งแรกนะที่อาร์เซนอลมาบุกมาเยือนที่ปาร์คเดอะแปลงในฤดูกาลนี้นะครับ สถิติอื่นๆที่น่าสนใจครับมีสถิติหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง อาจจะเป็นความมั่นอกมั่นใจในฐานะแฟนอาร์เซนอลได้นะครับก็คือ อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเยือน ทีมจากฝรั่งเศสเนี่ยนะครับในรอบ 50 ปีเลยนะครับในรอบ 50 ถ้าเอาเป๊ะๆเนี่ย55 ปีนะครับบุกมาเยือนประเทศฝรั่งเศสแล้ว 13 ครั้งนะครับบุกมาเยือนประเทศฝรั่งเศสแล้ว 13 ครั้งนะครับแต่ว่า แพ้แค่เกมเดียวครับอาร์เซนอลแพ้ทีมจากฝรั่งเศสในการมาเยือนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดย 13 เกมเนี่ยแบ่งเป็นชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้แค่ 1 ครับนะเพราะฉะนั้นสถิติในการมาเล่นที่ประเทศฝรั่งเศสของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างดีนะครับบุกมาตีเมืองเขาได้ตลอดนะครับแต่ว่า คืนนี้จะเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเกมนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรผลการแข่งขันจะเป็นใครที่จะได้เข้ารอบถัดไปนะครับขออนุญาตชวนทุกคนมาปาร์ตี้กันก่อนนะครับกับ The Stadium Party เชียร์บอลเชียร์บาวนะครับก็เรียกว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้มารวมตัวกันนะครับทั้งแฟนอาร์เซนอลทั้งแฟนนิวคาสเซิลเองก็ตามนะแต่ว่าผมเน้นที่แฟนอาร์เซนอลก็แล้วกันนะครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลเนี่ยนี่คือเกมนัดสุดท้ายในบ้านของพวกเรานะครับอยากเรียนเชิญทุกคนจริงๆนะจะได้มาเรียกว่าสังสรรค์เสวนาพูดคุยกันหน่อยนะครับคือถ้าตามธรรมเนียมเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับเกมนัดสุดท้ายในบ้านเนี่ยจะเป็นเกมที่แบบพาลูกพาเมียมานักบอลนะแล้วก็จะมาขอบคุณแฟนบอลเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นนะครับแล้วก็เวลาดีด้วยนะครับเล่นไม่ได้ดึกมากนะครับแล้วก็ เป็นเกมที่นะครับผมอยากจะชวนเหล่าบรรดาแฟนอาร์เซนอลนะครับทุกคนเลยนะมาพูดคุยในมุมว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณมีความสุขมีความเศร้ามีความเซ็งมีความ happy ตรงไหนยังไงบ้างนะครับและแน่นอนเกมนี้มันจะผ่านไปด้วยนะครับถ้าเราได้เข้ารอบนะครับผมก็จะถือโอกาสได้เรียกว่าปาร์ตี้สังสรรค์กันเลยว่าเฮ้ยได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงกันเว้ยนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญเราเพลี่ยงพล้ำนะครับเราไม่เข้ารอบนี่ก็จะคือ the last ของแท้เลยนะครับแล้วฤดูกาลหน้าก็มาว่ากันใหม่นั่นเองนะอ่ะเรียนเชิญนะครับที่ร้าน The Trap นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับที่ร้าน The Trap เกษตรนวมินทร์นะครับก็จะจัดขึ้นวันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะครับบอลเตะประมาณทั้ง 3-4 ทุ่มนะครับแล้วก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งแล้วนะครับใครที่สะดวกนะครับลงทะเบียนได้เลย voucher 300 บาทนะครับแลกรับเครื่องดื่มคาราบาวได้ 2 ขวดด้วยนะครับก็เรียนเชิญนะครับใครที่อยากจะมามีส่วนร่วมในฤดูกาลนี้ครั้งสุดท้ายด้วยกันนะครับเรียนเชิญจริงๆนะอยากให้มาด้วยกันเยอะๆนะครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะอ่ะอย่างไงผมทิ้งลิงก์ ใต้โพสต์นี้อ้อวิธีการ ซื้อ voucher นะครับไม่ยากเลยนะครับเข้าไปที่ LINE แอดของร้าน The Tap นะครับแล้วพิมพ์คำว่า VIP นะครับพอพิมพ์ VIP ปั๊บนะครับมันจะเด้งหน้าของ กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับคุณก็กดเข้าไปในนั้นแล้วก็กรอกรายละเอียดซื้อบัตรได้เลยนะครับซื้อ voucher ได้เลยนะอ่ะมากันเยอะๆนะครับ300 บาทเองนะครับมาคาดการณ์เกมกันหน่อยครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่มี ไม่มีประตูไหนจะให้เลือกแล้วนอกจากดาหน้าบุกครับนะไม่มีประตูไหนที่พวกเราจะทำได้ดีไปกว่าการเล่นเกมรุกใส่ทีมเจ้าบ้านครับแต่แน่นอนด้วยสกอร์มันห่างแค่ลูกเดียวเนี่ยนะครับมันต้องห่วงหลังบ้านด้วยนะครับคือย้อนกันไปเกมแรกเนี่ยพอเราแพ้แค่ 1-0 เนี่ยใช้คำว่าแพ้แค่ 1-0 นะครับมันทำให้สถานการณ์เนี่ยยังไม่ได้แตกต่างกันมากโดยแบบเป็นหน้ามือหลังมือแต่ต้องยอมรับว่า เปแอสเช ได้เปรียบครับนะเปแอสเช เลือกเล่นได้หลากหลายเลยครับจะตั้งรับรอสวนกลับก็ได้หรือจะครองบอลบุกเข้าใส่อาร์เซนอลก็ยังทำได้เพราะเขายังมี1ลูกตุนไว้ในกระเป๋าในกรณีที่เขาเพลี่ยงพล้ำโดนเรายิงสวนโป้งแล้ว 1-0 ไปเนี่ยนะครับสถานการณ์มันก็จะเท่ากัน 1-1 นะครับแต่เราเนี่ยนะครับสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราต้องเล่นเกมรุกใส่นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังหลังบ้านให้เป็นอย่างดีด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมน่ากังวลหน่อยนะครับแต่ว่ามันดีหน่อยที่เรามีโทมัสปาเต้กลับมา เล่นเรื่องของจังหวะในตรงกลางสนามคราวที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยเราแพ้ตรงกลางแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้ามีโทมัสปาเต้ช่วยปักหลักตรงกลางเนี่ยผมเชื่อว่าแดนกลางเราจะกลับมาครองบอลได้แดนกลางเราจะกลับมามีสีสันและโอเดการ์ดเนี่ยจะได้พื้นที่ในการครีเอทีฟเกมรุกอย่างเต็มที่นะครับและมีทั้งบูโกโยซาก้าเชื่อมให้มีทั้งมาร์ติเนลลี่ที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มิเกลเมริโนในแบบที่เล่นบอลได้นิดหน่อยเนี่ยนะครับมาเป็นศูนย์หน้า false nine ให้เนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีขุมกำลังที่อะไหล่ที่ครบมือนะครับมีขุมกำลังตัวจริงที่ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายนะครับนะแต่ว่าที่น่ากังวลอย่างเดียวเลยก็คือขุมกำลังสำรองนี่แหละ เราแทบจะ หันไปดูมานั่งสำรองแล้วเฮ้ยใครจะเปลี่ยนเกมได้วะเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะครับมีแค่ราฮีมสเตอร์ลิงอีธานวาเนลี่แล้วก็เลียนโดทอสซานะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเป็นดาวรุ่งเลยนะครับจอร์จินโญ่ยังเจ็บเลยนะครับตัวเก่าก็ไม่ได้มีใครที่จะสามารถที่จะลงมาช่วยพลิกสถานการณ์ได้แต่ก็ต้องหวัง 11 ผู้เล่นตัวจริงเท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองบอลครับแล้วก็บุกเข้าใส่ปารีสแซงต์แชร์แมงทีนี้มาวัดกันเลยครับว่าวันนั้นผีเข้าหรือเปล่านะครับถ้าเล่นดีถ้าเล่น top form เหมือนวันที่เจอกับเรอัลมาดริดผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลชนะเบ็ดเสร็จแล้วก็จบในเวลาเลยไม่ต้องต่อเวลาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ top form แบบนั้นก็ต้องมาวัดกันดูว่าจะดีพอที่จะชนะ เปแอสเช ในบ้านได้หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าให้ฟันธงลงสกอร์เนี่ยบอกตรงครับคือเป็นแฟนอาร์เซนอลก็อยากให้ชนะแหละอยากให้เข้ารอบแหละนะครับแต่ว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ ทุกอย่างมาแลดูจะเข้าทางปารีสแซงต์แชร์แมงไปซะหมดนะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันมักจะมีอะไรที่เป็นความพิเศษนะครับคือ ดูเจ้าบ้านดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ผมเชื่อว่าผลมันออกมาจะแตกต่างจากที่ทุกคนคาดการไว้ เหมือนกับวันที่เรอัลมาดริดบุกมาเยือนเราอะนะครับดีกว่าเราทุกอย่าง เก่งกว่าเราทุกประตูนะครับ สุดท้ายอาร์เซนอลจะเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ครับแต่ว่าจะลุ้นเหนื่อยถึง120นาทีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจและผมคิดว่ามีโอกาสด้วยนะครับอ่ะงั้นผมฟันธง90นาทีเนี่ยอาร์เซนอลเฉือนชนะแค่1ลูกครับจะเป็น 1-0 จะเป็น 2-1 ก็สุดแท้แต่ถ้าให้เลือกสกอร์ผมเลือก 2-1 อยู่นะผมยังคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะมีดีพอที่จะมาบุกเก็บชัยชนะได้นะครับแต่ว่าลุ้นให้ชนะเป็นเสร็จเด็ดขาดมากกว่า1สกอร์ใน90เลยแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นอาจจะถึงเรียกว่าต่อเวลาพิเศษและอาจจะถึงดวลจุดโทษด้วยนะครับและเมื่อถึงดวลจุดโทษบอกตรงๆเลยว่าไม่ทราบแล้วจริงๆครับว่าใครจะดีกว่ากันเพราะผู้รักษาประตูเก่งทั้งคู่นะครับดอนนารุม่าก็โคตรเหนียวนะครับทางด้านของดาบิดรายาเราก็เซฟจุดโทษเก่งด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถึงตรงนั้นนี่วัดกันแล้วกันนะครับแต่ยังไง เราอยู่กันฮะหวังว่าอาร์เซนอลจะเข้ารอบนะครับและถ้าได้เข้ารอบเราจะได้มาเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขด้วยกันนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมรักของพวกเราด้วยนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ผมเชื่อว่าจะต้องลุ้นกันแหละนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ love เหมือนกันรักอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับใจจดใจจ่อเกมนี้แน่นอนนะครับและฝากไว้ด้วยนะครับกับคาราบาวเชียร์บอลเชียร์บาวไปด้วยกันนะครับ18 พฤษภาคมนี้ที่ร้าน The Tap นะใครที่อยากจะไปเรียกว่าเกมสุดท้ายด้วยกันในฤดูกาลนี้นะครับก็เชิญชวนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะลงทะเบียนในลิงก์นี้เลยนะครับใน LINE แอดของร้านนะครับพิมพ์คำว่า VIP นะครับแล้วก็กดลิงก์ลงทะเบียนได้เลยนะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ที่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ